สวัสดีค่ะน้องๆป.3 ทุกคนแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสาธิตวิธีการดูคะแนนผลสอบ NT นั่นเองนะคะ แบบนี้เป็นง่ายๆเลยนะคะ ไปดูขั้นตอนแรกก่อนเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่ Google Chrome กันก่อนเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปนะคะ จากนั้นให้พิมพ์ค้นหาว่า ผลสอบ NT ป.3 นะคะ กดเข้าไปเลย ทีนี้เขาก็จะมีเว็บไซต์ต่างๆ นานามากมายขึ้นมาให้เรานะคะ ให้เราเลือก เว็บไซต์อันแรกเลยนะคะ ที่เขาเขียนว่าผลสอบรายบุคคลนะคะ ก็คลิกเข้าไปนะคะ ทีนี้เขาก็จะมาที่หน้านี้นะคะ เราก็เลือกปีการศึกษา แต่อันนี้ก็แบบเราก็เลือกใช่ไหมคะ ปีนี้เราสอบปีอะไรคะ 2563 นะคะ เราก็เลือกไป แต่อันนี้เขายังไม่อัปเดตนะคะสมมุติเราจะดูของปี 2562 นะคะ ก็ วิธีแรกนะคะก็คือดูโดยการใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ก็ทุกคนก็ใส่เลขบัตรของตัวเองไปนะคะ สมมุติดูแบบเลขบัตรประชาชนก็พิมพ์ไปเลยนะคะ หลังจากที่ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมีโค้ดลับให้เราตรงนี้นะคะ เราก็ใส่โค้ดตามที่เราเห็นไปนะคะ มีรูปที่เราเห็นอะไรบ้าง สมมุติเราเห็นเป็น DU3GE อย่างเงี้ยนะคะ เราก็ใส่เป็น DU3GE นะคะ จากนั้นเราก็จะกดแสดงข้อมูลนะคะ ใส่รหัสเสร็จแล้วนะคะ เขาให้เป็นพิมพ์ใหญ่ก็พิมพ์ใหญ่ไปนะคะ ก็กดแสดงข้อมูลกันเลยนะคะ เขาก็จะมีให้ขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดไฟล์นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลด จากนั้นก็รอสักครู่นะคะ มันก็จะเด้งมาหน้านี้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นคะแนน NT เรียบร้อยเลยนะคะ ไปดูวิธีที่ 2 กันเลยค่ะ ต่อมานะคะ วิธีที่ 2 กลับมาที่หน้าแรกนะคะสำหรับคนที่จำเลขบัตรประจำตัวประชาชนตัวเองไม่ได้นะคะ ก็กดตรงนี้เลยนะคะ ค้นหาโดยชื่อและนามสกุลนะคะ แล้วก็กดเข้าไปนะคะ แล้วเราก็ พิมพ์ชื่อตรงนี้นะคะ แล้วเราก็พิมพ์นามสกุล จากนั้นก็ใส่โค้ดลับของเราเหมือนเดิมนะคะ แต่อันนี้เป็นโค้ดเดิมเราก็กดรีเซ็ตให้มันเป็นโค้ดใหม่อ่ะ ทีนี้ก็ใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็ใส่โค้ดลับ จากนั้นกดแสดงข้อมูลเลยค่ะ ใส่โค้ดลับเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เป็นตัวใหญ่ใส่ตัวใหญ่นะคะ อย่ากดพิมพ์เล็กนะคะ จากนั้นกดแสดงข้อมูลปึ๊บ เขาก็จะให้เราดาวน์โหลดไฟล์นะคะ เหมือนกับวิธีแรกเลยนะคะ ก็กดดาวน์โหลดเช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นก็จะมาที่ใบคะแนนนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย